せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่ 11เสิ่นหยวนยังคงยิ้มให้เสวียอีเหนียง จากนั้นก็มองไปทางเสิ่นเฉิงจาง เอ่ยถึงท่านแม่ ลูกกลับนึกเรื่องหนึ่งขึ้นได้ ข้างกายท่านแม่ มีสวีมามาอยู่คนหนึ่ง ท่านพ่อคงทราบกระมัง สวีมามาผู้นี้เป็นคนทำอะไรสุขุมรอบคอบ ทำงานก็มีระเบียบแบบแผน ที่ผ่านมาได้รับความสำคัญจากท่านแม่อย่างที่สุด ตอนนี้ท่านแม่ไม่อยู่แล้ว ปกติที่ข้างกายลูกก็ไม่มีผู้ใหญ่มีประสบการณ์คอยสั่งสอน ใจลูกจึงอยากให้สีมามาผู้นี้มาเป็นมามาผู้ดูแลในเรือนของลูกต่อจากนี้ งานดูแลบ่าวไพร่ในเรือนลูกเป็นเรื่องเล็ก ที่สำคัญที่สุดคือ ลูกอยากให้นางคอยช่วยชี้แนะให้มาก ท่านพ่อเห็นอย่างไรเจ้าคะ เมื่อครู่ขณะเสิ่นหยวนเอ่ยถึงเรื่องพระโพธิสัตว์กวนอิมหยกขาว ในใจเสิ่นเฉิงจางก็รู้สึกละอายอยู่บ้างแล้ว ของล้ำค่าของมารดาเสิ่นหยวน เขากลับยกให้เสวียอีเหนียงง่ายๆเช่นนั้น ด้วยเหตุนี้พอเสิ่นหยวนเอ่ยถึงสีมามาขึ้นมา เขาจึงตอบตกลงอย่างรวดเร็ว เรื่องนี้ย่อมดี สีมามาเป็นคนสุขุมคนหนึ่ง เสิ่นเฉิงจางกล่าวอีกว่า ต่อไปก็ให้นางอยู่รับใช้ที่เรือนเจ้าแล้วกัน มีนางคอยดูแลเจ้า ข้าก็วางใจ เสิ่นหยวนยิ้มพลางเอ่ยรับคำ แต่เสวียอีเหนียงกลับสองแก้มเกรงสินเจ้าสาวของฮูหยินล้วนอยู่ในห้องเก็บของของเรือนใหญ่ นางหมายตาของหลายชิ้นอยู่นานแล้ว จึงได้ไล่สาวใช้ทั้งหมดของเรือนทิ้งเสียไปทว่าสีมามา กลับเป็นกระดูกที่แทะยาก สีมามาติดตามฮูหยินมาหลายปี นับว่าเป็นคนเก่าคนแก่ในจวนสกุลเซินแล้ว เซินเฉิงจางเองก็รู้ว่าไม่อาจแตะต้องสีมามาตามอำเภอใจ จำต้องหาข้ออ้างที่ดีที่สุดให้ได้ ดังนั้นหลายวันมานี้เสวียอีเหนียงจึงกำลังใคร่ครวญว่าจะหาจังหวะที่เซินเฉิงจางอารมณ์ดี พูดกับเขาว่าสีมามาปรนนิบัติฮูหยินมาหลายปี อายุมากแล้ว ควรต้องเลือกที่ดินดีๆสักที่ ส่งตัวนางไปใช้ชีวิตบั้นปลาย รอสีมามาจากไปแล้ว บรรดาของในห้องเก็บของของฮูหยิน ก็จะไม่มีผู้ใดเฝ้าอีก แต่กลับคิดไม่ถึงว่าเซินหยวนถึงกับเอ่ยปากขอตัวสีมามาในตอนนี้ เสวียอีเหนียงจึงกล่าวขึ้นยิ้มยิ้ม สีมามาผู้นี้ย่อมเป็นคนสุขุมรอบคอบ เพียงแต่นางอายุมากแล้ว ทั้งยังปรนนิบัติรับใช้ฮูหยินมาหลายปี ไม่มีความดีก็มีความชอบ ผู้น้อยกำลังคิดอยู่ว่าจะหาโอกาสคุยกับนายท่านเสียหน่อย ว่าให้เลือกสถานที่ดีๆ จากในที่ดินของสกุลเซินเรา แล้วส่งตัวนางไปใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบ ถือว่าตอบแทนที่นางเคยปรนนิบัติรับใช้ฮูหยิน แม้คุณหนูใหญ่ต้องการรั้งตัวนางไว้ แต่สีมามาก็อายุมากแล้ว ถ้าให้นางปรนนิบัติรับใช้คุณหนูใหญ่อีก ผู้น้อยเกรงว่า อีเหนียงคิดมากไปแล้วเซินหยวนยิ้มแย้มอ่อนหวาน เอ่ยตัดบทนาง แม้ข้าจะต้องการให้สีมามามาเป็นผู้ดูแลในเรือนข้า แต่มีหรือจะยังให้นางลงมือทำอะไรด้วยตนเอง เพียงคิดจะให้นางคอยชี้แนะเวลาบ่าวไพร่คนใดทำอะไรผิดเท่านั้นเอง ก่อนหันไปพูดกับเซินเฉิงจางอีกว่า ลูกอกตัญญู ยามท่านแม่จากไป ลูกไม่สามารถอยู่ข้างกายท่านแม่ได้ สีมามาเป็นผู้ที่รับใช้ข้างกายท่านแม่มานานที่สุด ยามเห็นนาง ลูกก็เหมือนได้เห็นท่านแม่ นับว่าทำให้ลูกคลายความคิดถึงท่านแม่ได้เล็กน้อย ยามมารดาเสินหยวนสิ้นใจ เดิมทีบุตรสาวอย่างนางก็ต้องการกลับมางานศพ แต่เวลานั้นเซินเฉิงจางฟังเสวียอีเหนียงพูด จนคิดว่ามารดาเซินหยวนถูกนางทำให้โมโหตาย ไหนเลยจะยังอยากเห็นลูกเนรคุณผู้นี้อีก จึงไม่ให้นางกลับมางานศพมารดา ยามเขาคิดเรื่องนี้ขึ้นมาในใจ ก็ยังรู้สึกผิด อีกทั้งตอนนี้เซินหยวนก็พูดเสียหน้าเวทนาปานนี้ ด้วยเหตุนี้เซินเฉิงจางจึงกล่าวทันที ต่อจากนี้ให้สีมามารับหน้าที่เป็นมามาผู้ดูแลที่เรือนสู้อี้ เรื่องนี้เอาตามนี้ วันหลังไม่ต้องพูดอีก เสวียอีเหนียงได้ยินแล้ว ก็รู้สึกว่าในอกพลันมีลมกลุ่มหนึ่งตีขึ้นมา ทั้งร่างอ่อนยวบ ที่แล้วมาเซินเฉิงจางล้วนเชื่อฟังทำตามคำนางมาตลอด ไม่เคยมียามใดที่ปฏิเสธเด็ดขาดเช่นนี้ ทั้งยังเป็นต่อหน้าเซินหยวน จากนั้นเซินเฉิงจางก็หมุนตัวก้าวเท้าเดินออกไปข้างนอก เพื่อรีบไปทำงาน เซินหยวนยืนอยู่ด้านข้าง ด้วยท่าทางนอบน้อม มองส่งเขาจากไป ครั้นเงาเซินเฉิงจางหายลับไปจากประตูเรือน เซินหยวนก็เอ่ยปากขอตัวกับเสวียอีเหนียง ทำท่าจะพาไฉเวยจากไป บิดาไม่อยู่ นางก็ครั้นจะเสแสร้งนอบน้อมกับเสวียอีเหนียงอีก ทุกคนอยู่ร่วมกันเฉยๆได้ก็พอแล้ว เสวียอีเหนียงกลับกวาดตามองเซินหยวนอย่างละเอียด พลันยิ้มออกมา ที่ผ่านมาข้าไม่เคยรู้เลยว่าคุณหนูใหญ่ถึงกับพูดได้ปราดเปรื่องเพียงนี้ เป็นเพราะการพูดอันปราดเปรื่องและการเสแสร้งทำตัวอ่อนแอน่าสงสารนี่กระมัง บ่ายเมื่อวานตอนนางเพิ่งกลับมา นายท่านยังโมโหจนแทบไม่อยากมีบุตรสาวอย่างนางอยู่ชัดๆ แต่ตอนนี้พอเห็นนางกลับมีท่าทางเมตตาถึงเพียงนั้น ที่สำคัญที่สุดคือ นางพูดแค่ไม่กี่คำก็ถึงกับบงการความคิดของนายท่านได้ แม้แต่ข้าก็ยังเทียบไม่ติด คิดถึงตรงนี้เซียอีเหนียงก็รู้สึกว่าในใจเย็นวาบน้อยๆ คนเราย่อมจะค่อยๆเติบใหญ่รู้ความ สีหน้าเซินหยวนราบเรียบ พอเติบใหญ่รู้ความแล้ว ย่อมจะรู้จักแยกแยะดีชั่ว แยกแยะว่าซื่อสัตย์หรือคิดคดได้เอง เซียอีเหนียงสีหน้าชะงักค้างทว่าเวลานี้เซินหยวนพาไฉเวยหมุนตัวเดินออกประตูไปแล้ว เวลานี้เป็นต้นฤดูหนาว แม้ใบของต้นไม้ในสวนจะร่วงไม่หมด แต่ที่สายตามองเห็นก็เป็นทัศนียภาพวิเวกวังเวงเสียส่วนใหญ่ ยังดีที่วันนี้แดดออกมาก สาดส่องลงมา ประหนึ่งผงทองเป็นประกายระยิบระยับ ยามเซินหยวนกับไฉเวยกลับถึงเรือนสู้อี้ ก็เห็นประตูห้องเก็บของเปิดกว้างอยู่ ชิงตู่กำลังนำคนตรวจนับสิ่งของข้างใน โดยจดบันทึกไว้ในสมุดทุกรายการ ส่วนชิงเหอก็กำลังสั่งให้บ่าวไพร่ขนหนังสัตว์แพรพันที่ด้านข้างออกมาตาก ในสวนตรงจุดที่มีแดดเพื่อไล่กลิ่นอับ ทั่วทั้งลานเรือนมีแต่ผ้าสารพัดสีทำให้รู้สึกว่าโลกมนุษย์ดูคลึกครื้นขึ้นมาทันใด มองเห็นเซินหยวนกลับมาแล้ว ชิงเหอก็รีบเดินมาคารวะนาง เอ่ยทักว่า คุณหนู จากนั้นชิงจู่ก็วางสมุดและพู่กันในมือลง แล้วเดินมาคารวะและกล่าวทักเช่นกัน ชิงเหอหลักแหลมร่าเริง ชิงจูสุขุมรอบคอบ ที่สำคัญที่สุดคือ ทั้งสองล้วนจงรักภักดีต่อเซินหยวนอย่างที่สุด เซินหยวนยิ้ม พลางกล่าวกับพวกนางสองคน พวกเจ้าไปทำงานในมือต่อเถอะ ชิงเหอกับชิงจู่รับคำแล้วรีบไปทำงานของตนทันที ส่วนเซินหยวนก็พาไฉเวยกลับเข้าห้อง เซินหยวนยังมีเรื่องต้องทำอีกมาก โดยต้องให้คนไปยื่นป้ายประจำตัวที่วัง เมื่อต้นปี ท่านป้าให้คนส่งจดหมายฉบับหนึ่งไปให้ท่านตา บอกว่าคิดถึงพวกบะหมี่อินซือและชาเสวี่ยเสอของบ้านเกิด ครั้นได้รู้ว่าเซินหยวนอยู่ที่ฉางโจว ก็กำชับให้นำของจากบ้านเกิด กลับมาเมืองหลวงด้วย ยามมาถึงก็ให้ยื่นป้ายประจำตัวต่อวังหลวงเพื่อพบนาง อีกเรื่องคือ ตอนนี้สวีมามาได้เป็นมามาผู้ดูแลที่เรือนสู้อี้ของนางแล้ว สินเจ้าสาวของมารดาที่วางไว้ในห้องเก็บของของเรือนทิ้งเสวีย จากนี้ก็ไม่มีผู้ใดเฝ้าแล้ว เช่นนี้ใช้ได้หรือ จะต้องขนมาไว้ในห้องเก็บของที่เรือนซู่อี้ของนางทั้งหมด เช่นนี้ถึงจะทำให้เสวียอีเหนียงที่หมายตาในสิ่งของเหล่านี้ของมารดา ไม่อาจลงมือได้สะดวก แล้วไหนจะเรื่องของฝากที่นำกลับมาอีก ต้องนำมาจัดแบ่งให้กับคนในจวน สาวใช้ยกชาซงหลัวมาให้ เซินหยวนยังไม่ดื่ม กับสั่งไฉเวยว่า เจ้าพาสาวใช้สองคนนำของฝากที่พวกเรานำกลับมาจากฉางโจวไปให้เสวียอีเหนียง คุณชายใหญ่ คุณหนูรอง และคุณหนูสี่ตามลำดับนี้ แล้วก็ส่งไปให้อีเหนียงคนอื่นด้วย ตอนที่กลับมาได้แยกของฝากที่จะให้แต่ละคนไว้คนละห่อแล้ว ตอนนี้แค่นำไปส่งเป็นใช้ได้ ส่วนของเซินเซียงกับเซินหงนั้น เซินหยวนต้องการนำไปให้ด้วยตนเอง ในจดหมายที่มารดาทิ้งไว้ให้นางก่อนสิ้นใจ ต้องการให้นางดูแลน้องทั้งสองของตนให้ดี นางย่อมจะฟังคำมารดา เพียงแต่ที่แล้วมาเซินเซียงและเซินหงล้วนไม่สนิทสนมกับนาง ตอนนี้จึงต้องค่อยๆเริ่มเข้าหาพวกเขาไฉเวยรับคำ พลางหาบรรดาของฝากที่แยกเป็นห่อเรียบร้อยแล้ว ออกมาจากในหีบที่นำกลับมาจากฉางโจว ก่อนสั่งสาวใช้สองคนมาถือ แล้วออกไปส่งให้แต่ละคน อากาศดี ม่านลายดอกตรงประตูจึงถูกรวบขึ้น ชิงเหอเดินเข้ามายิ้มกล่าวกับเซินหยวน วันนี้แดดดี คิดว่าแพรพรรณหนังสัตว์เหล่านั้นน่าจะตากได้หมดในวันเดียวเจ้าค่ะ วันนี้ดวงอาทิตย์เพิ่งขึ้น ชิงเหอก็สั่งให้คนเปิดห้องเก็บของนำผ้าเหล่านั้นออกมาตากแดด ตอนนี้ก็ทำเสร็จพอดี เซินหยวนให้ชิงเหอตามนางไปส่งของฝาก ให้เซินเซียงและเซินหงด้วยกัน เซินเซียงเป็นพวกคิดมาก ที่แล้วมารู้สึกว่ามารดาลำเอียง ชอบเซินหยวนและเซินหงที่สุด แต่ไม่ชอบนางโดยสิ้นเชิง ถึงมีของดีอะไร ก็จะให้เซินหยวนกับเซินหงก่อน ที่เหลือถึงให้นาง ดังนั้นเพื่อไม่ให้เซินเซียงคิดมาก เซินหยวนจึงไปหาเซินเซียงก่อน เซินเซียงพักที่เรือนลี่ชี ฝูหลงต้นหนึ่งในลานเรือนกำลังเบ่งบานพอดี ดอกสีชมพูประดับเต็มกิ่ง ดูสวยงามและบอบบาง สาวใช้ที่หน้าประตูเข้าไปรายงาน เพียงครู่เดียวก็ออกมาเปิดม่านเชิญเซินหยวนเข้าไป เซินหยวนก้มศีรษะน้อยๆ ยกเท้าก้าวเข้าห้อง เซินเซียงกำลังนั่งพิงหมอนอิงใบใหญ่บนเตียงเตาไม้ใกล้หน้าต่างอย่างเกียจคร้าน ครั้นมองเห็นเซินหยวนเข้ามา นางก็ไม่ได้มีท่าทีจะลุกขึ้นต้อนรับ เพียงเปิดเปลือกตาเล็กน้อย มองอีกฝ่ายแวบหนึ่งเป็นอันเสร็จเรื่อง กระทั่งวางท่าวางทางให้ดีๆยังครั้นจะทำ ฝีเท้าเซินหยวนชะงักไป แต่เพียงไม่นาน ใบหน้านางก็มีรอยยิ้มปรากฏขึ้น เอ่ยเสียงนุ่มว่า เมื่อวานพี่ได้ยินเสวียอีเหนียงบอกว่าเจ้าไม่สบาย เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เจ้ารู้สึกดีขึ้นบ้างแล้วหรือไม่ พูดพลางนั่งลงตรงขอบเตียงเตา โดยมีโต๊ะเล็กบนเตียงคั่นกลาง หน้าตาของเซินเซียงยังคงเกียจคร้านเช่นเดิม ดีขึ้นแล้ว น้ำเสียงติดรำคาญอยู่บ้าง เซินหยวนพินิจมองเซินเซียง ที่สุดแล้วก็เป็นพี่น้องร่วมอุทรมารดาเดียวกัน รูปโฉมหน้าตาย่อมคล้ายคลึงกันไม่มากก็น้อยทว่าสีผิวของเซินเซียงออกจะคล้ำกว่า มิได้ขาวผ่องเป็นยองใยเหมือนนาง เซินเซียงเองก็คิดเรื่องสีผิวนี้ จึงเริ่มทาแป้งสารพัดชนิด ลงบนใบหน้าและตัวตั้งแต่2-3 ปีก่อน ด้วยอยากให้ผิวขาวขึ้น ไม่ได้พบกัน1 ปีกว่า ดวงหน้าของเซินเซียงนั้นงามเฉิดฉายขึ้นแล้ว เช่นนั้นก็ดี เซินหยวนเก็บสายตากลับมา ก่อนยิ้มกล่าวว่า พี่กลับจากฉางโจวคราวนี้ได้นำของฝากมาให้เจ้าด้วย นางกวักมือเรียกให้ชิงเหอ เดินมาเปิดกล่องหุ้มแพรที่ถืออยู่ในมือออก มีหวีทองสลักลายผีเสื้อเชยบุปผาเล่มหนึ่ง สบู่หอม2 ก้อน แป้งดอกมะลิ1 ตลับ และแป้งดอกปิ่นหยกอีก1 ตลับ เซินหยวนยิ้มพลางพูดอยู่ข้างๆ หวีของฉางโจวโด่งดังที่สุดในใต้ล่า ไปถึงฉางโจวไหนเลยจะไม่ซื้อหวีกลับมา สบู่หอม2 ก้อนนี้ล้วนมาจากอำเภอลิ่วเหอ คุณภาพดียิ่งเช่นกัน แป้งดอกมะลิตลับนี้ และแป้งดอกปิ่นหยกตลับนี้ ก็มิใช่ของที่ซื้อได้ในร้านรวงทั่วไป ล้วนมีเนื้อสัมผัสยอดเยี่ยม เซียงเอ๋อ ของเหล่านี้เจ้าชอบหรือไม่ นางรู้ความชอบของเซินเซียง จึงได้เลือกของเหล่านี้มาตามความชอบของอีกฝ่าย เซินเซียงเห็นของแล้วก็เผยสีหน้าดีใจออกมาตามคาด ทว่าปากกลับพูดอย่างเดียดฉัน ก็ธรรมดาธรรมดา เซินหยวนยิ้มไม่ได้พูดอะไร ความกินแหนงแคลงใจระหว่างพวกนางพี่น้อง ย่อมมิใช่ให้ของเล็กน้อย ก็จะขจัดไปได้ทันที ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เวลานี้ก็เห็นที่ด้านข้าง มีสตรีวัยกลางคนผู้หนึ่ง ยื่นมือมาหยิบตลับแป้งดอกมะลิขึ้นดู พลางพูดยิ้มๆกับเซินหยวน คุณหนูใหญ่ผิวพรรณดี คิดว่าคงไม่เคยต้องทาแป้งเหล่านี้กระมังเจ้าคะ เซินหยวนขมวดคิ้ว เงยหน้าขึ้นมองคนพูด อายุราว40 สวมเสื้อนอกตัวยาวสีเหลืองดอกสน กระโปรงสีชมพูดอกท้อ ผ้าล้วนเป็นผ้าไหม บนศีรษะยังปักปิ่นยอดทองไว้อันหนึ่ง การแต่งกายดีกว่าบ่าวทั่วไปมาก เซินหยวนรู้ว่าอีกฝ่ายคือแม่นมของเซินเซียง แซ่เฝิง แต่ไรมานางไม่ชอบเฝิงมามาผู้นี้เอาเสียเลย ด้วยอีกฝ่ายชอบพูดจาแฝงแววกระทบกระเทียบ คิดว่าผู้อื่นเป็นคนโง่ มีแต่ตนที่ฉลาดทว่าตอนที่มารดายังอยู่ มักจะปลอบนางว่าเฝิงมามาผู้นี้จะดีจะชั่วก็เคยให้นมเซินเซียงอยู่หลายปี ปรนนิบัติรับใช้เซินเซียงอย่างเอาใจใส่ ที่สำคัญที่สุดคือเซินเซียงให้ความสำคัญกับแม่นมผู้นี้เป็นที่สุด ย่อมไม่อาจกระทำการเด็ดขาดได้ในยามนี้ ยังคงต้องอดทนกับเฝิงมามาสักหน่อย ด้วยเหตุนี้เซินหยวนจึงไม่ได้ว่าอะไร เพียงกล่าวเรียบๆไม่ได้พบเฝิงมามาตั้งปีกว่า เฝิงมามากลับดูอ่อนเยาว์ขึ้น แม้แต่สีฉูดฉาดอย่างสีเหลืองดอกสน จับคู่กับสีชมพูดอกท้อก็ยังใส่ได้ไหว เฝิงมามาหารู้ไหมว่าเซินหยวนกำลังเหยาะหยันนาง จึงมีสีหน้าภาคภูมิใจ พลางยกมือลูบจอนผม เซินหยวนไม่ได้พูดอะไรอีก เพียงยกถ้วยชา มีฝาบนโต๊ะเล็กขึ้นดื่ม เวลานี้เองเซินเซียงกลับเห็นกล่องหุ้มแพรอีกกล่องที่ชิงเหอถือไว้ในมือ จึงรีบเอ่ยถาม นั่นคืออะไร ให้ผู้ใดกัน นั่นเป็นของที่พี่ซื้อมาจากฉางโจว จะให้หงเอ๋อ เซินหยวนวางชาในมือลง ยิ้มกล่าวกับเซินเซียง คิดว่าจะมาหาเจ้าที่นี่ก่อน แล้วค่อยไปหาหงเอ๋อ จึงได้นำของที่จะให้เขาติดมาด้วย เซินเซียงร้องอ้อคำหนึ่ง ไม่ได้พูดอะไรทว่าสายตากลับเหลือบไปทางกล่องนั้นเป็นระยะ เซินหยวนรู้ความคิดความอ่านของเซินเซียง นางจะต้องคิดว่าของที่ตนให้เซินหงดีกว่าของที่ให้นางเป็นแน่ ด้วยเหตุนี้เซินหยวนจึงให้ชิงเหอเปิดกล่องในมือให้เซินเซียงดู ก่อนจะยิ้มพูดว่า หงเอ๋อชอบอ่านหนังสือคัดอักษร พี่จึงไม่ได้ซื้ออะไรให้เขามาก แค่ซื้อจานฝนหมึกศิลาลายไหมแดง1จาน แท่งหมึกเขม่าสน1ก้อน และหนังสือใหม่อีก2เล่มเท่านั้น เซินเซียงขี้เกียจเรียนหนังสือ ย่อมจะไม่สนใจของเหล่านี้ นางจึงเลื่อนสายตาหนีไม่มองอีกทว่ายังคงทำหน้าตาเกียจคร้านอยู่ตลอด เซินหยวนพูด3คำ บางทีนางก็ไม่ตอบสักคำ มีบ้างที่ทำท่ารำคาญออกมาด้วยเฝิงมามาผู้นั้นก็คอยเปิดปากพูดกระแนะกระแหนอยู่ข้างๆ ช่างไร้กฎเกณฑ์สิ้นดี เซินหยวนไม่ชอบเฝิงมามาผู้นี้จากใจจริง อยากจะเอ่ยปากตวาดด่าอยู่หลายครั้ง แต่เห็นแก่หน้าเซินเซียง ไม่อยากทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพวกนางสองพี่น้อง ที่เดิมก็ไม่ดีอยู่แล้ว ยิ่งแย่ลงด้วยสาเหตุจากเฝิงมามา ฉะนั้นนางจึงยังอดทนต่อไป ไม่พูดอะไรออกมา เรื่องบางเรื่องต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เซินหยวนนั่งได้ครู่หนึ่งก็ลุกขึ้นจากขอบเตียงเตา เอ่ยถามเซินเซียงด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ตอนนี้พี่จะนำของพวกนี้ไปให้หงเอ๋อ เสียงเอ๋ออยากไปด้วยกันกับพี่หรือไม่ เซินเซียงเบะปากอย่างดูแคลนอยู่บ้าง นางดูถูกเซินหง คนที่แค่พูดยังไม่คล่อง มิหนำซ้ำนิสัยยังปวกเปียก เชื่องช้าปานนั้นอีก ข้าเหนื่อยแล้ว อยากพักผ่อน ไม่ไปด้วยหรอก ท่านไปเองเถอะ นางเอนตัวพิงอยู่กับหมอนอิงใบใหญ่ ร่างกายนิ่งไม่ไหวเตียง ท่าทีจะลุกขึ้นส่งเซินหยวนก็ไม่มีแม้แต่น้อย เซินหยวนหาได้ใส่ใจ ยังคงพูดด้วยเสียงอ่อนโยน และใบหน้ายิ้มแย้ม เช่นนั้นอีก2 วัน พี่จะมาเยี่ยมเจ้าใหม่ คราวนี้เซินเสียงเพียงแค่นเสียงออกจมูก แค่พูดก็คร้านจะพูดแล้ว และเพียงเซินหยวนพาชิงเหอ หมุนตัวเดินออกนอกประตูไป เซินเสียงก็นั่งตัวตรง หยิบตลับใส่แป้งดอกมะลิ และแป้งดอกปิ่นหยกขึ้นมาเปิดดูทันที ขาวสะอาดเนื้อเนียนละเอียดอย่างที่คิดไว้จริงๆ ดีกว่าแป้งที่ขายในตลาดมากนัก เฝิงมามามองแป้งดอกมะลิตลับนั้น ปากกลับพูดว่า คุณหนูใหญ่ก็จริงๆเลยเชียว ที่ใดไม่มีแป้งดอกมะลิกับแป้งดอกปิ่นหยกขายบ้างเล่า ต้องซื้อจากฉางโจวกลับมาให้ท่านด้วยหรือ นี่นางต้องการเยาะเย้ยว่าผิวของคุณหนูขาวไม่เท่านางกระมัง ปกติเซินเซียงถือสาเรื่องสีผิวคล้ำของตนเองเป็นที่สุด เรื่องที่เซินหยวนผิวขาวราวหิมะ ก็ทำนางไม่ชอบใจมานานแล้ว ตอนนี้ได้ยินเฝิงมามาพูดเช่นนี้อีก ในใจนางก็โมโหขึ้นมาตามคาด จึงวางตลับแป้งในมือทิ้งลงบนโต๊ะ ใบหน้าฉแล่มเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง นางแค่ขาวหน่อยเดียว กลับทำเหมือนกลัวผู้อื่นจะไม่รู้ ต้องมาคอยอวดเป็นประจำ และพูดอย่างโกรธขึงอีกว่า แป้งนี้ข้าไม่เอาแล้ว กระนั้นในใจยังคงนึกเสียดาย ผ่านไปครู่หนึ่งก็ยื่นมือไปหยิบตลับแป้งมาส่องดูไปมา ครุ่นคิดเล็กน้อย ก่อนเรียกสาวใช้นามมู่เหลียนมาสั่งว่า เจ้าออกไปสืบดูหน่อย พี่หญิงใหญ่ให้อะไรกับพี่หญิงรอง และน้องหญิงสี่บ้าง นางอยากจะดูว่าในใจเซินหยวนใช่คิดกับน้องสาวอย่างนางแย่ที่สุดหรือไม่ มู่เหลียนรับคำก่อนหมุนตัวถอยออกไป เซินเสียงเล่นข้าวของที่เซินหยวนมอบให้นางเหล่านั้นต่อ รู้สึกว่ายิ่งมองก็ยิ่งชอบ เฝิงมามาที่ด้านข้าง เห็นนางมีท่าทางเช่นนี้ ในใจก็คิดว่าอีกประเดี๋ยวต้องนำเรื่องนี้ไปบอกกับเสียอีเหนียง เสียอีเหนียงเคยสั่งไว้ว่าทำให้คุณหนูสามกับคุณหนูใหญ่ไม่ลงรอยกันไปตลอดได้ถึงจะดี ดังนั้นเมื่อใดที่เฝิงมามาสบโอกาสก็จะพูดถึงเสิ่นหยวนในทางไม่ดีต่อหน้าเสิ่นเซียงเสมอ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ